สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็มีเรื่องที่จะมาเล่ามาแบ่งปันสู่กันฟังคือเก่าเนาะ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นอิหยังต่างๆเนาะสำหรับเรื่องที่แม่จ๋าจะเล่าจะแบ่งปันกันฟังมื้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของสายฝอเนาะที่มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าการหาคู่นะคะในเว็บไซต์หรือว่าในกลุ่มต่างๆที่มีเป็นแบบฟรีแล้วก็มีแบบเป็นเสียเงินน่ะคือแบบ มันดีบ่แล้วก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจั่งใดบ่หรือหยังน่ะคือแบบ มีหลายๆคนก็แบบว่าอยากรู้นะคะก็เลยถามมาเนาะ สำหรับประสบการณ์โดยตรงแล้วแม่จ๋าก็บ่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้สักเท่าใดเนาะแต่ว่าแม่จ๋าก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตามเพจหรือว่าตามกลุ่มนะคะที่แบบนัดหาคู่นะคะก็มีทั้งแบบว่าหลอกลวงแล้วก็แบบ ไม่เป็นจริงอย่างที่โฆษณาหรืออะไรนะคะก็คือส่วนมากเลยนะคะเสียงส่วนมากก็จะบอกเหมือนกันว่าเสียเงินทิ้งซื่อๆเสียดายเงินนะคะเพราะว่าการสมัครเข้าไปในเว็บไซต์หรือในกลุ่มต่างๆนะคะในการหาคู่ชาวต่างชาติชายต่างชาติก็คือว่า อันดับแรกเลยถ้าคุณจะเข้ากลุ่มเฉยๆนะคะคุณจะต้องเสียเงินนะคะไม่ใช่ว่าจะเข้ากลุ่มฟรีเนาะนั่นแหละแต่ว่าในกลุ่มที่เขาให้เข้าฟรีก็มีนะคะก็มีคือกันก็ลองหาเบิ่งเนาะ แต่ในกรณีที่ เขาเจ้าจัดหาคู่โดยตรงก็คือว่าเบื้องต้นก่อนเข้ากลุ่มนะคะคุณก็ต้องเสียเงินไปก่อนนะคะตามเงื่อนไขที่เขาให้ไว้นั่นแหละนะคะถ้าคุณพร้อมคุณยอมรับได้ในจุดนี้นะคะคุณก็เสียเงินให้เขานะคะกับเจ้าของเพจนะคะเจ้าของกลุ่มแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะทีนี้ในหลายๆคนนะคะก็เล่าให้ฟังต่อว่าหลังจากที่เข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะก็คือ มันจะมีแบบว่าเหมือนสมาชิกก็คือผู้ชายนะคะต่างๆก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าเราจะแชทคุยกันนะคะกับผู้ชายสักคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกในระดับหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ ทำการแชทคุยกันกับผู้ชายนะคะแล้วก็ผู้ชายก็จะแบบว่าถ้าเห็นพ้องต้องกันกับคุณก็คือแบบเขาก็เสียเงินให้กลุ่มนี้เหมือนกันนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาในกลุ่มนี้นะคะก็ต่างแล้วก็แบบว่าเสียเงินเหมือนกันนะคะเพื่อจะเข้ากลุ่มมาหาคู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอผู้หญิงถูกใจคือแบบเขาเจ้าก็ต้องเสียเงินเพิ่มคือกันในการที่จะแชทคุยกันนะคะก็คือฝ่ายหญิงก็ต้องจ่ายนะคะจ่ายให้กับกลุ่มคือกันนะคะแล้วก็สามารถแชทพูดคุยกับผู้ชายได้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ การเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปแชทนะคะ คือแบบเจ้าของเพจหรือเจ้าของกลุ่มเขาไม่ได้รับผิดชอบนะคะ ในการที่จะแชทหรือคุยให้คุณนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องไปแชทหรือคุยกับผู้ชายเอาเอง หาผู้ชายเอาเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับแบบว่าเงื่อนไขผู้ชายก็จะเหมือนกันอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณไม่เป็นภาษาแล้วคุณสแกนผู้ชายไม่เป็น แล้วก็คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าถ้าคุณจะให้เจ้าของเพจหรือแอดมินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดูแลกลุ่มน่ะ เขาทำหน้าที่ตรงนั้นแทนคุณนะคะ คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกในระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็คือแบบว่ารออยู่เฉยๆแหละมีหน้าที่ก็จ่ายเงินไปนะคะ แล้วก็เขาจะทำหน้าที่แทนคุณเองอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากที่คุยไปแล้วนะคือแบบจะได้หรือไม่ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ คือเขาก็ไม่ได้การันตี คุณก็ต้องจ่ายเงินให้เขาไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนบอกก็คือว่าขั้นตอนนี้นะคะ คุณจ่ายเงินไปแล้วนะคะ ถึงคุณจะได้ผู้ชายหรือไม่ได้ผู้ชายนะคะ คุณก็ต้องจ่ายเงินให้เขาไปก่อนนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วที่นี่นะคะ แม่จ๋าก็เคยได้ยินมาว่าในหลายๆกลุ่มนะคะ ก็คือคนที่แบบว่าเสียเงินไปแล้วนะคะ สมัครเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ เขาเจ้าไปเห็นความเป็นอยู่แบบว่าภายในกลุ่มไปเห็นความเคลื่อนไหวไปเห็นเงื่อนไขอย่างต่างๆ คือเขาเจ้าก็บ่โอเคนะคะ แล้วก็กลับออกมาจากกลุ่มแล้วก็เอามาเล่าแล้วมาเตือนภัยให้คนอื่นเขาได้รับรู้อิหยังประมาณนี้เตือนๆกันไว้นะคะ แต่ว่าก็บ่พ้นคือเก่านะคะ ก็มีบางคนที่แบบว่าอยากไปเดินทางสายฝอแล้วก็บ่รู้ภาษาแชทบ่เป็นเล่นโทรศัพท์อิหยังบ่เป็นก็คือแบบก็แบบว่าหาเงินแล้วก็ไปเสียนะคะ เสียเงินให้กับกลุ่มกับเพจต่างๆ เพื่อจะแบบว่าให้เพจให้หยังเขาคุยให้เนาะก็ยอมเสียเงินกันไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็โดนหลอกกันมาเป็นแถวนะคะ แม่จ๋าก็เห็นในเพจของคนไทยหลายๆเพจนะคะ ที่เฮ็ดแบบนี้เนาะ ในมุมมองส่วนตัวแม่จ๋าคิดว่าส่วนมากนะคะ ก็คือแบบผลดีก็จะตกอยู่กับเจ้าของเพจหรือเจ้าของกลุ่มอะไรประมาณนี้ อันนี้คือแบบในความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ หลังจากที่แบบแม่จ๋าได้ฟังแล้วหาข้อมูลอีหยังมาหลายๆอย่างเนาะ แม่จ๋าคิดว่าส่วนมากนะคะ ตามที่แม่จ๋าได้ยินได้ฟังมาการเสียเงินเข้าไปในแบบนี้ก็คือว่าส่วนมากนะคะ แทบจะไม่ค่อยมีใครได้คู่นะคะ ไม่ค่อยมีใครสมหวังนะคะ ราคาขั้นต่ำในการเข้ากลุ่มที่แม่จ๋าเคยเห็นเคยได้ยินมาคือว่าเข้ากลุ่มขั้นต่ำนะคะ ก็คือ500บาทเนาะนั่นล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะแชทจะหยังก็คือต้องจ่ายเพิ่มนะคะ พอเข้ากลุ่มไปแล้วน่ะ ถ้าจะแชทกับผู้ชายก็คือต้องจ่ายเพิ่ม แล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ว่าถ้าเราไม่เป็นภาษาคุยภาษาอังกฤษไม่ได้หรืออะไรนะคือแบบคุณก็จะแบบว่าเหมือนทางเพจเขาก็จะมีโปรโมชั่นให้คุณนะคะ เขาจะจัดการทุกสิ่งอย่างให้คุณนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องจ่ายเป็นเงินคือตามที่แม่จ๋าได้ยินมาคือขั้นต่ำ 10,000 บาทถึง 15,000 บาท อันนี้คือขั้นต่ำนะคะ ตามที่แม่จ๋าได้ยินมา อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบ 10,000 หรือ 15,000 บาทเนี่ย คือทางเพจหรือทางกลุ่มเขาก็ไม่ได้การันตีให้คุณนะคะ ว่าเขาจะหาผู้ชายให้คุณได้จริงหรือไม่ เป็นตัวเป็นตนไหมหรืออะไร คือเขาไม่ได้การันตีให้คุณนะคะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณยอมรับกฎข้อนี้ของเขาได้ หรือว่าถ้าคุณมีเงินมากพอหรืออะไร คุณก็แบบยอมจ่ายไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่าอันนี้ก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะคะ ถ้าคุณบ่ได้ซีเรียสหยังก็แบบว่าจ่ายไปทำไปค่ะ แล้วแต่เลยเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้าไปในกลุ่มนี้ก็จะประมาณแบบว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงสูงวัยนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นผู้ชายสูงวัยเหมือนกันเนาะ นั่นแหละ แล้วก็เหมือนว่าต่างคนต่างแบบว่าโลกโซเชียลไม่ค่อยเป็นไม่อะไร ก็คืออาศัยเพจอาศัยกลุ่มนะคะ เขาติดต่อพูดคุยให้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้ายังเป็นวัยรุ่น อย่างแบบวัยกลางคนหรืออะไรเนี่ย คือเราก็สามารถหาได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องไปจ้าง คือแบบกลุ่มที่มีฟรีมีหยังนะคะ ในการหาคู่ก็เยอะแยะไปเนาะ แล้วในหลายๆคนเนาะ แม่จ๋าเห็นก็คือแบบทุกคนนะคะ ก็ประสบผลสำเร็จในการหาคู่ผ่านเว็บไซต์นะคะ ผ่านกลุ่มอะไรต่างๆ คือแบบฟรีเนี่ยคือเยอะมากนะคะ ที่เขาได้คู่จริงๆกันมาก็เยอะมากนะคะ แต่บางทีก็ต้องแบบว่าขึ้นอยู่ที่ดวงของเฮานำคือกันนะคะ ว่าดวงเฮามาทางสายนี้บ่หรือจั่งใดนะคะ ก็นั่นแหละ ก็จั่งใดลองคิดพิจารณาเบิ่งเอานะคะ ก็คือแบบว่าเอาจริงๆนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของแม่จ๋านะคะ แม่จ๋าอยากให้ทุกคนเนาะ ที่แบบว่ายอมเสียเงินเพื่อจะเข้าเว็บไซต์หาคู่ต่างชาตินะคะ แม่จ๋าอยากให้แบบว่าเอาเงินตรงนั้นที่เสียไป หลักพันหลักหมื่นนะคะ หมื่นขึ้นเลยนะคะ 15,000 เนี่ย คือแบบเอาเงินตรงนี้ไปเรียนภาษาดีกว่าบ่นะคะ แล้วก็เฮาจะได้เป็นภาษา ฝึกฝนภาษาให้เป็นบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะไม่ต้องกลัวนะคะ เฮาก็สามารถไปหาเลยนะคะ เขามีกลุ่มไหนฟรี มีอะไรฟรีตรงไหน คือเราไปเลย เข้าไปสมัครไปอะไรทดลองคุยเองเลยนะคะ มักแบบไหน อิหยังแบบไหนหาเลยนะคะ มันจะได้แบบว่า คือแบบอย่างน้อยๆเราก็จะได้แบบถึงบ่ได้คู่ เฮาก็จะได้ภาษานะคะ ของตัวเราเอง ก็คือเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะคะ ดังนั้นคือแบบถ้าเราเป็นแล้วเราก็แบบว่าสามารถหาผู้ชายได้เองเลยนะคะ สมัครเลยในกลุ่มไหนนะคะ ที่เขาให้ใช้ฟรี ประกาศหาคู่ต่างชาติหรืออะไรนู่นนี่นั่น สมัครไปเลย สมัครดาดานไปโลดนะคะ เลือกจนกว่าเฮาจะได้ดีคุยไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาเป็นภาษาแล้วบ่ต้องย้านนะคะ เลือกเอาคุยเอาจนกว่าจะได้สเปคได้ถูกใจตามที่เฮาต้องการแหละนะคะ อันนี้แม่จ๋าคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแม่จ๋าเนาะ ก็เอามาเล่าแบ่งปันสู่กันฟังค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าตัวบุคคลเองเนาะว่าจะคิดแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือเอามาแชร์สู่กันฟังค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบอกว่าเราใช้แอปไม่เป็นนะคะ เล่นโซเชียลไม่เป็นนะคะ แม่จ๋าเห็นทุกวันนี้นะคะ เขามีการสอนฟรีเยอะแยะมากนะคะ ไม่ว่าจะตามเพจใน YouTube หรือว่าใน Facebook หรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นแอป TikTok หรืออะไรเนี่ย คือแม่จ๋าเห็นเขาสอนฟรีเยอะมากนะคะ ในการเล่นแอปแต่ละอย่าง ในการสมัครนะคะ ในการแชทหรือการส่งข้อความหรือการทำอะไรต่างๆ นานา คือทุกวันเนี้ยโลกมันก้าวไกลมากนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าคิดว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเหมือนใจเฮามาทางนี้แล้วนะคะ แม่จ๋าคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับความพยายามของเรานะคะ ที่จะทำมันด้วยแบบว่าด้วยตัวของเราเองนะคะ แม่จ๋าเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความตั้งใจแล้ว อะไรมันก็จะแบบว่าเป็นเรื่องง่ายมาก แล้วก็มันก็จะสามารถสำเร็จได้นะคะ แม่จ๋าเชื่อมั่นนะคะว่าทุกคนจะเฮ็ดได้นะคะ หลังจากได้ฟังแล้วก็ลองคิดแล้วก็พิจารณาเอานะคะ บางเทื่อดวงเฮาอาจจะโชคดีนะคะ ได้เจอคู่ในเว็บไซต์ ในเว็บที่เขาเสียเงินก็ได้นะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าดวงคนเฮาก็บ่คือกันเนาะ เผื่อเฮาอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ สำหรับคลิปในมื้อนี้เนาะ ก็เอามาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังเนาะ แม่จ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะ ที่คิดอยากจะเดินทางสายฝอนะคะ สู้ๆนะคะ ถ้าใจเรารัก ถ้าใจเรามาแล้วนะคะ อะไรมันก็เป็นเรื่องง่ายเนาะ นั่นแหละ เอาใจซอยทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ากะขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ และคลิปนี้แม่จ๋ากะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ